สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ กับลาวสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 65 นะคะ สิ้นเดือนพอดีเนาะคำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 9 ตัวรองก็คือ 1 กับ 2 นะคะ เราจับมา 1 ตัวเดียวนะ 70 71 73 75 79 ที่จริงมันต้องมี 74 ด้วยเด้อ เราข้ามมาเฉยๆ 91 92 93 97 ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวทางก็รูดเอาเด้อ มันมี 74 ด้วยนะ 74 47 นะ 10 11 15 17 19 20 21 24 26 27 29 เด้อ 3 ตัวก็ 579 791 871 926 แล้วก็ 471 927 นะคะ มันมี 815 อีกแล้วไม่ได้ลงให้เนาะ เพื่อนๆจะซื้อตามไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรเด้อไอเลข 3 ตัวนี่นะ เราลงไม่ให้เป็นแนวทางเฉยๆนะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 2 กับ 3 นะคะ ก็ 60 62 63 68 69 90 92 93 94 96 97 3 ตัวก็ 926 293 693 294 260 นะ 927 หรือจะจับคู่ก็ 9229 9339 9669 2332 3663 นะคะ ถ้าเป็น 3 ก็ 30 31 33 35 37 39 นะ 2 ก็ 20 21 22 24 26 28 29 นะคะ ให้จับคู่แบบนี้นะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราจับให้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมเอา 4 ตัวนี้ขึ้นไปซื้อ VIP ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ที่จริงวันนี้เราว่าเราจะไม่ทำนะนี่เรานอน